นิยายเรื่อง เติมรักให้เต็มใจพี่ชายข้างบ้าน ตอนที่ 26 จูบโชว์ ไม่เอา เดี๋ยวนิวโดนแผล นิวทำแบบเนี้ย พี่ทรมานกว่าเจ็บแผลอีก ทำไมอ่ะ ก็อยู่ใกล้กันแค่เนี้ย พี่ยังกอดนิวไม่ได้เลย ผมตัดพ้อ งั้นนิวจะจับมือพี่ไบร์ทเอาไว้ โอเคไหม นิวเอื้อมมือขึ้นมาจับมือผมเอาไว้อย่างที่บอก นิวมันไม่โอเคอ่ะ คราวนี้นิวลุกขึ้นมานั่งคุยกับผมอย่างจริงจัง ทำไมดื้อ อ้าว โดนดุเฉยเลย ก็พี่นอนไม่หลับอ่ะ นิวอยู่ใกล้ๆแท้ๆ แต่พี่ทำอะไรไม่ได้เลย งั้นนิวกลับไปนอนบ้าน พี่ไบร์ทจะได้นอนหลับ เพราะถ้านิวอยู่ที่นี่ พี่ไบร์ทก็มัวแต่งอแง เหมือนนิวจะเริ่มรำคาญผมแล้วแฮะ ไม่เอาอะ ไม่ให้กลับ ความเด็กน้อยเข้าแฝงร่างผมอยู่ในเลเวล 10 ไหน อาการมันเป็นยังไง ลองพูดให้นิวฟังสิ ผมเหมือนเด็กที่โดนอาจารย์ฝ่ายปกครองสอบสวน ไม่รู้ พี่อึดอัด อยู่ใกล้แต่ไม่ให้กอด ไม่ได้ฟัดเหมือนทุกครั้งอะ นิวจูบปากผมอย่างนิ่มนวล ไม่รู้ว่าผมคิดไปเองหรือเปล่า ตรงปากเรามีรอยช้ำทั้งคู่ แม้แต่พูดยังรู้สึกปวดหนึบๆ แต่พอโดนจุมพิตจากนิวแบบนี้ มันกลับรู้สึกหายเจ็บหายปวด ราวกับว่าโดนฉีดยาชาไปแล้ว แบบเนี้ยจะนอนหลับขึ้นมาบ้างหรือยัง ยังขอนานกว่านี้ เรื่องมาก นิวเอ็ด แต่ก็ยอมก้มลงมาจูบผมแต่โดยดี ความวาบหวามเปลี่ยนเป็นความเร่าร้อนมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะเราไม่ได้เจอกันนาน ทำให้เราทดแทนความรู้สึกที่โหยหามาทั้งหมดผ่านจุมพิตในตอนนี้ นิว ผมเรียกชื่อนิวด้วยเสียงแหบพร่า ร่างกายของผมมันต้องการมากกว่านั้น และเหมือนนิวจะรู้ดีว่าผมกำลังอยาก นิวทำให้ แต่พอเสร็จแล้วอะ พี่ไบร์ทต้องนอนพักนะ ผมรีบพยักหน้ารับโดยเร็ว ไม่มีทางที่จะพลาดโอกาสทองนี้ไปได้ นิวค่อยๆถอดกางเกงผมออกอย่างเบามือ คงกลัวว่าผมจะเจ็บ แต่การกระทำแบบนั้นของนิวทำให้ผมรู้สึกเหมือนใจจะขาด มันไม่ได้เร่าร้อนเหมือนทุกครั้ง มันทั้งอ่อนโยนและวาบหวาม จนผมแทบจะสำลักความสุขออกมาในทันทีที่ปากนิวสัมผัส นิว ผมครางชื่อนิวออกมาอย่างอิ่มเอม นิวบรรจงทำให้ผมอย่างตั้งใจ ผมมีความสุขมากเหลือเกิน มากจนไม่รู้จักพอ ผมไม่สามารถนอนหลับได้เพียงแค่ถูกปลดปล่อยไปเพียงหนึ่งครั้ง เหนื่อยหน่อยนะครับที่รัก ผมบอกนิวในใจ นิว แกทำอะไรมาเยอะแยะเนี่ย น่ากินจัง ไอ้บีมมองกับข้าวที่ผมทำมาให้พี่ไบร์ทตาโต เอ้า บีม น้ำลายหกใส่ของเขาหมดแล้วมั้งน่ะ ม้าของพี่ไบร์ทกำลังพยุงพี่ไบร์ทลงมาทานข้าว ผมทำมาเผื่อคุณป้ากับบีมด้วยนะครับ ขอบคุณครับลูก ทำอะไรมาบ้างเอ่ย ไข่เจียวทอดชะอม แกงจืดไก่มะระ ผัดพริกปลาหมึก โอ้ยมาตักข้าวเร็ว ไอ้บีมทำท่าตะกละตะกามสุดๆ แม่กับน้องสาวพี่ไบร์ทดูมีความสุขกับการได้กินอาหารที่ผมทำมาให้ แต่มีบางคนนั่งเขี่ยข้าวไปมาเหมือนคนไม่หิว ม้า พี่ไบร์ทตายแน่ มีแต่ผัก เสียงไอ้บีมกระซิบกระซาบกับแม่พี่ไบร์ท ผมแอบหยิกขาพี่ไบร์ทให้รีบกิน แต่ดูเหมือนนักเลงใหญ่จะกลัวผักมากกว่ากลัวโดนแทงซ้ำจริงๆ ไบร์ทรีบกินสิ น้องอุตส่าห์ทำมาให้ อร่อยมากเลยนะตัว ฝีมือไอ้นิวนี่สุดยอดเลยนะม้านะ พี่ไบร์ทยิ้มแห้งๆ ตักน้ำแกงจืด ราดลงไปในจานข้าวแล้วตักใส่ปาก พี่ไบร์ทผักด้วย ผมจัดการตักผักจากแกงจืดใส่จานข้าวให้พี่ไบร์ท ไอ้วีมกับแม่พี่ไบร์ทหัวเราะคิกๆเหมือนสะใจมาก ก่อนจะพากันเดินไปเก็บจานของตัวเองที่กินเสร็จแล้วในครัว ถ้ากินหมดเนี่ย นิวมีรางวัลจะให้นะ ผมเอาตัวเองเข้าแลก ไม่ได้อยากจะได้เองเลยจริงๆ แค่อยากให้พี่ไบร์ทกินผัก รางวัลอะไร พี่ไบร์ทถาม ก็รางวัลที่มากกว่าเมื่อคืนนี้อ่ะ ผมอ่อยไปหน้าแดงไป นี่แรดอยู่ถูกไหม ถ้าไม่กินอ่ะ ก็อดไปอีกนานนะ นิวไม่ได้ใจดีบ่อยๆ ทันทีที่แผลหายอ่ะ พี่รับรางวัลเลยนะ แหม ไม่ค่อยจะหื่นเลยแฟนกู กูนี่ก็รีบพยักหน้าอย่างไว เตรียมตัวบอกลาความซิงที่อยู่ด้วยมาเกือบ20 ปีได้เลย เพราะขาดเรียนไปหลายวัน ผมเลยนั่งเครียดอยู่ตลอดคลาส เพราะเรียนไม่ทันเพื่อน ตอนแรกผมห่วงแต่พี่ไบร์ทที่ยังมาเรียนไม่ได้ แต่ลืมไปว่าพี่ไบร์ทมีทั้งพี่พอสและพี่ปิงคอย support อยู่ ตอนนี้ผมควรห่วงตัวเองมากกว่า คำว่าโง่นี่ใช้กับผมได้เลย นิว ไอ้ก้าวอีกแล้วเหรอ ผมเห็นมันแล้วก่อนเข้าคลาส แต่มันนั่งเรียนอยู่ตรงหน้าห้องตามประสาเด็กเรียน ส่วนผมเป็นพวกสายตายาวมั้ง ชอบหลบมุมอยู่ข้างหลังตลอด นี่เลคเชอร์ที่กูจดไว้ เอาไปอ่านดิ ผมมองเลคเชอร์ของไอ้ก้าวตาลุกวาว นี่มันรางวัลของคนไม่ฉลาดชัดๆ แต่ผมควรจะรับไว้เหรอ แต่ผมกับไอ้ก้าวอ่ะมีคดีความกันอยู่นะ เอาไปเถอะนา ห่วงเรื่องเรียนก่อนเถอะ จะติด F หมดทุกตัวแล้วมึงอ่ะ ไอ้เหี้ยปากหมาชิบ ผมด่ามัน นิว กูรู้ข่าวมึงนะ แต่กูไม่กล้าไปหามึง ก็ดีแล้วนี่ กูก็ไม่ได้อยากเจอมึง แล้วแฟนกูเอามึงตายแน่ ถ้ามึง เอ๊ะ หรือแฟนกูจะตายก่อน เจ็บตัวอยู่นี่นา ผมคิดในใจ มึงยังไม่หายโกรธกูสินะ ก็ดูมึงทำกับกูดิ แม่งจังไรชิป ก็กูเมา แล้วมึงก็เสือกน่ารักอีก ใครมันจะไปอดใจไหววะ เลยฝังรอยกูเลยว่างั้น แล้วไง เลยเจอตีน สมน้ำหน้า ที่จริงอ่ะ ผมก็หายโกรธมันบ้างแล้วแหละ ดูไอ้ก้าวมันก็รู้สึกผิดอยู่มาก แต่ผมกลัวว่าจะมีปัญหากับพี่ไบร์ท ถ้าจะกลับไปคบมันเป็นเพื่อนอีก เลยขออยู่ห่างๆดีกว่า กูไปกินข้าวแล้ว หิวชิบหาย ผมตัดบท ไม่อยากเห็นหน้ามันนาน เห็นแล้วเจ็บใจอยากเตะปากสักปาบ ปะ เดี๋ยวกูช่วยถือ ไอ้ก้าวแย่งกระเป๋าโน้ตบุ๊กที่ผมพกเตรียมมาทำรายงานไปช่วยถือ มึงทำเหี้ยอะไรนิวอีก พี่พอส เสียงพี่พอสดังมาตั้งแต่ประตูห้อง ก่อนจะพุ่งเข้ามาผลักไอ้ก้าวออกไปไกลๆ เอาแล้วไง เป็นเรื่องแน่ๆ ไอ้ก้าวเอ้ย ไม่น่ามายุ่งกับกูอีกเลย นิว มันทำอะไรนิวหรือเปล่า พี่พอสถามผม แต่ตายังจ้องอยู่ที่ไอ้ก้าวไม่วางตา เปล่าพี่ มันเอาเลคเชอร์มาให้ พอดีผมจะลงไปกินข้าวอ่ะ ไอ้ก้าวมันก็เลยจะช่วยถือของ ผมรีบอธิบายสถานการณ์ก่อนที่ไอ้ก้าวจะเจ็บตัว เอามานี่ มึงจะไปไหนก็ไป อย่ามาอยู่ใกล้นิวอีก พี่พอดแย่งกระเป๋าโน้ตบุ๊กจากไอ้ก้าวมาถือไว้เอง อะไรของพี่เนี่ย ผมยังไม่ได้ทันจะทำอะไรเลย มาหาเรื่องทำไมวะ ไอ้ก้าวเอ้ย เก็บปากไว้กินข้าวไม่ดีกว่าหรอ คนเหี้ยๆอย่างมึงอะไม่ต้องรอให้ลงมือทำเร็วๆถึง2รอบหรอก เอาแล้วไง ห้องเรียนเริ่มจะกลายเป็นสนามรบขนาดย่อมๆ ดีที่คนอื่นออกไปหมดแล้ว พี่เป็นผัวมันหรือไง ทำไมต้องออกตัวแรงขนาดนั้น ไอ้ก้าว มึง พี่พอดเงื้อมือทำท่าจะต่อยไอ้ก้าว แต่หยุดชะงักไว้แค่นั้น ผมหายใจไม่ทั่วท้อง อ๋อ กูลืมไป ว่าคนอย่างมึงอะเจ็บตัวไป เดี๋ยวก็หายกลับมาเป็นไอ้ชั่วได้เหมือนเดิม จะมีการวางมวยเกิดขึ้นใช่ไหมเนี่ย แต่เดี๋ยวก่อน มันยิ่งกว่าวางมวยอีก พี่พอดดึงไอ้ก้าวเข้ามาจูบต่อหน้าต่อตาผม ผมเห็นไอ้ก้าวตาเหลือกค้าง ยังหายใจอยู่ใช่ไหมนั่น แรงมาก แรงมากใช่ไหมล่ะ พี่พอดกับน้องก้าวในอดีต <laughs> ทุกคน ถ้าใครสงสัยว่าพี่พอดกับน้องก้าวเป็นใครนะคะ อย่าลืมย้อนกลับไปฟังเรื่องเปลี่ยนจากนายให้กลายเป็นเธอนะคะ แล้วก็อันนี้คือจะเป็นที่มาของเขาสองคนนั่นเองนะคะ เดี๋ยวติดตามตอนต่อไปนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะ